สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official ค่ะมื้อนี้ปันปันมาทงมาทาอนิสาพาลงปลาสิพากันไปหาปลาไปปิ้ง ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เอาสตาร์ทรถแนวไหนมาท่าไหน
สืบ
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เตียง
เออรู้รู้
เรา ไปเลยจ้าหมวกกับเบี้ยวอะไรยังอยู่สูง
โอ้มันหนักจอดิ
น้องนี่แม่น้องนี่มันมีปลาโดป่ะนี่
ว้า
ไปอ่ะไปเออเออ เอาเอาเจ็บชิงกัน ไปกันเลยครับ
เอาโอ้เกิดมาตลาดไหม เป็นชัวเนาะ
ตกใส่ป้องกันไว้ เบิ่งเจ้าของแล้วเบิ่ง ไม่เห็นเป็นตัวจีบเด้อ
เอาสิอ่ามาซื้อผักจ้ะเพราะเขามีปลาแล้วเขาตึกปลา วันนี้เขาจะไปตึกปลารับรองว่าได้
ตกปลาตกปลา
ซื้อน่าไปตำแจ่วก็กินกับปลา
ใส่เบ็ดใส่เบ็ด
โอ้เจ๊ที่เขาฆ่าแล้วก็มีนะ
ปลา ดูเรียนดูเรียน โอ้ข้าวเหนียวทุเรียน อ่ะทุกคน เดินตลาด ไปกันเลยป้าผักติ๋วติวติวติวผักแพรวกับมี โอ้ผักกระแยง มีทุกผัก
ว่าเขา เราแต่ยังละ คดีเขาก็เรียกว่าคันเป็นซื้ออันนี้คันเป็นจริงอ่ะคดีความมันสิบปี
ว้าวเห็ดโคน อืมพี่น้อง
คือกำลังด่าแบบยุทธาขีด
ทุกคนงานเข้าค่ะ ซื้อผักได้แนวสิไปกับแก้มปลาแล้ว แนวไปย่างปลาแล้ว รถสตาร์ทบ่ติด บาทนี่เอาเอา จราจรติดขัดแล้วบาด รถสตาร์ทบ่ติด ได้เปิดไปกุญแจนั่นโอ้ยงานเขาแล้ว เองเนี่ยน้ำบาทนี่สตาร์ทจนว่าเหงื่อออกแล้ว
อีหยังวะ
มี แม่น้ำมันเบิดบ่คือจั่งใด โอ้งานเขาแล้วอาคนได้วะ คนมาหลายปานใดดอกจ้า ไป
ว้าย โทษถามอายคน
มีเหงื่อแตกจั่งซี้ล่ะ
บ่รับเนี่ยบัด
โอ้ยลองเอา
รถสตาร์ทบ่ติดว่ะ โอ้ยเดี๋ยวทัวร์รถสู รถเอารถผู้ขี่ผู้ด่าเถอะเนาะ ไง
เหงื่อแตกพลั่กๆ
เออ
ค่ะ หลังจากที่ เรามาจากตลาดแล้วนะคะ เกือบบ่รอด สตาร์ทติดอยู่นะคะ แล้วก็กลับมาค่ะ ให้ หญ้างัวจักหน่อยก่อนนะคะ เราค่อยลงทุ่งอีกเที่ยหนึ่ง
ได้ได้บายได้รูปได้ ได้ไปหากินน้ำมันเด้อ
โอ้ยว่าอีกละ ถามสาน่ะมันกินดู
ห้ามกิน
วัวร้องมอมอวัวขอกินยาพ่อแม่ไปนาหายามาให้ เคยร้องว่าเพลงนี้สา พ่อแม่ไปนาหายามาให้ วัวกินยาพอลูกก็พอใจ ยำยำนี่งัวกินหญ้ายังเพราะว่าคืองัวเด้ถ้าเราคนกินหญ้าเด้
ว่าไปหาหมอ
อ้วนกินหยังอ้วนกินหยัง
มา สำบายกูมื้อว่ะลาละ
ฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อน
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นว่าสิลงไปหาปลาอยู่นะ ตัวคิดว่าสิได้ปลาหยังแหน่
เอ่อ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะหนูก็มีความรู้สึกว่าการไปหาปลาครั้งเนี้ย
โอ้ยตายแล้ว
มากสุดก็ปลาซิวอ้าว <laughs> มากสุดก็ปลาซิวอ้าวค่ะ เพราะว่าดูจากหน้าตาพี่แล้วอ่ะ ไม่ได้หรอกปลาคางดำอ่ะ จริง <laughs> มากสุดปลาซิวอ้าวนั่นแหละ เอาไป เอาไป เอ่อ เอาไปหมกนะ <laughs> เอาไปหมกปลาซิวอ้าวไปหมก
กินเป็นไหมอ่ะปลาซิวเอาอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเสด็จพ่อเสด็จเสด็จแม่ไม่ไม่ให้กินปลาประเภทนั้น
เอาแล้วที่วังกินอะไรเหรอเพคะ
ปลาคางดำ
กินแล้วคางดำเหมือนบอสโจไหมคะ
ก็น่าจะเหมือนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาที่มาทำให้คางดำนะคะรอแป๊บนึง
โอเค รู้เรื่อง
ค่ะนี่ค่ะ พี่น้องบรรยากาศท้องทุ่งนา ตรงนี้เขาสิมาย่างปลาตรงนี้นะคะ แต่ว่าดังไว้ก่อนเขาท่านได้ไปหาปลาเดี๋ยวเขาจังสิไปหาปลานะคะทำไมวัวมองเราไม่กระพริบตาเลยอ่ะก็มองเขาบอกกระพริบตาเลยอ่ะชื่ออะไรเหรออะชื่ออะไร มาหาเราเด้อมาเออมาเอออย่ามาทั้งดังใส่เราสิเอออ่ะอ่ะอย่ามาทั้งดังใส่เราสิอ่าอ่าอ่ามีต้นมะขอนะคะพี่น้องอืมบรรยากาศไหมอืมนี่แหละค่ะบรรยากาศบ้านเฮาค่ะ ที่นี่นะคะ อยู่มหาสารคามเฮาอยู่ไสเกาะอานิสานั่นล่ะบ้านใดอำเภอใดอยู่อำเภอเมืองเลยนะคะทุกคนนี่เป็นเป็นพี่ฮักของอานิสาค่ะ เป็นผู้จัดการของเพื่อนผู้จัดการเวลาไปงานหมอลำนะคะหมอลำซิ่งเพิ่นพามาเล่นนี่ติดทางใหญ่อยู่เด้อค่ะ ดูบรรยากาศหน้าเพิ่นเขียวชอุ่มฝนดีสารคามฝนดีป๊าดในปะนี่เคอรี่พูดอ่ะส่งของผู้ใดสั่งของเนี่ยพูดอ่ะป๊าดสู้ๆเด้อเอาส่งอยู่ในป่าได้เห็นก็ได้ส่งฮอดเรือนพุ่นล่ะเนาะอืมเดี๋ยวอีกจักหน่อยเราสิลงทุ่งแล้วค่ะพี่น้องโอเคค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ปัญปันต้องลาไปแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ